กลุ่มของพวกเราก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน U Dictionary ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับคู่มือการแปลภาษา ก่อนอื่น กลุ่มของพวกเราขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ
ชื่อนางสาวนัสริน บินดอเซะ รหัส 644339029 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุวรักษ์สายนาค รหัสนักศึกษา 644339031 ค่ะ
ผมชื่อนายอาหะหมัด Khoi Deen เมลี รหัสนักศึกษา 644339037
ความสามารถและประโยชน์ของแอป U Dictionary ก็จะมีดังนี้ U Dictionary เป็นแอปพลิเคชันขนาดเล็กสำหรับการแปลมากกว่า 108 ภาษา โดยไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ความสามารถของแอปพลิเคชันนี้ก็คือ แปลวลีสั้นๆ ให้เข้าใจง่าย สามารถฝึกทักษะภาษาของเราได้ สามารถเข้าถึงการทดสอบสั้นๆ สามารถใช้ค้นหาคำจำกัดความ และสามารถฟังการอ่านออกเสียงเมื่อใดก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตบนมือถือ ประโยชน์ของแอปพลิเคชันนี้ก็คือ ช่วยลดระยะเวลาในการค้นหาคำศัพท์ สามารถใช้เวลาในการค้นหาอย่างเร่งด่วนได้ ช่วยในการสะกดคำและฝึกออกเสียงคำศัพท์นั้นๆ ได้มากขึ้น สามารถหาคำศัพท์เฉพาะที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้ ให้ความหมายของคำศัพท์ที่ง่ายและเข้าใจได้เร็วมากขึ้น
ต่อไปกลุ่มของพวกเราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้แอป U Dictionary จะมีอยู่ 4 ตัวเลือกที่เราสามารถใช้ได้โดยสะดวกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ปกติเวลาเราจะเข้าแอปแปลภาษาอังกฤษแต่ละครั้งเราก็จะพิมพ์คำศัพท์แล้วก็แปลกันซะส่วนใหญ่ และก็จะเป็นบ่อยๆ แต่วันนี้ทางกลุ่มของพวกเราจะมาแนะนำวิธีการแปลแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องพิมพ์คำศัพท์ให้เหน็ดมือและเสียเวลาในการแปลอีก มาดูกันเลยนะครับว่า 4 ตัวเลือกในการแปลแบบง่ายๆของแอปพลิเคชันแปลภาษานี้มีอะไรบ้าง
ตัวเลือกแรกก็คือฟีเจอร์กล้องค่ะ เราสามารถแปลข้อความในหนังสือหรือบทความอื่นๆ ได้โดยการถ่ายรูป จะมีข้อความบอกการจัดแนวในการถ่ายรูป หรือไม่ถ่ายรูป แล้วแอปจะทำการสแกนเพื่อแปลภาษาออกมาโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์คำศัพท์ด้วยตัวเอง ตัวเลือกที่ 2 ก็คือฟีเจอร์บทสนทนา เราสามารถคลิกเลือกบทสนทนาด้านล่างได้เลยว่าต้องการแปลภาษาอะไรเป็นภาษาอะไร เช่น แปลจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาไทย เมื่อแปลเสร็จแล้วก็จะมีเสียงที่เราได้ทำการแปล และสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ในการฝึกออกเสียงก็ได้ ตัวเลือกที่ 3 ก็คือฟีเจอร์ไวยากรณ์ สามารถตรวจสอบ grammar ภาษาได้จากฟีเจอร์นี้ แอปนี้สามารถแก้ grammar ที่ผิดให้เปลี่ยนเป็น grammar ที่ถูกหลักไวยากรณ์ได้โดยอัตโนมัติ สำหรับไวยากรณ์ที่มีความแม่นยำสูง และไม่ผิดพลาดในการที่เราจะแปลประโยคแต่ละประโยคของภาษาอังกฤษ และทำให้ประโยคภาษาอังกฤษนั้นถูกหลัก grammar และเป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบ และตัวเลือกสุดท้ายก็คือฟีเจอร์ Magic Translate ความพิเศษของฟีเจอร์นี้ก็คือสามารถแปลภาษาจากหน้าแอปอื่น ๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น LINE YouTube และอีกอื่น ๆ มากมาย เมื่อเราเจอภาษาที่เราไม่เข้าใจ เราก็สามารถกดแปลได้ทันที หรือแม้กระทั่งช่วยแปลภาษาในขณะที่อยู่ในหน้าจอเกมได้อีก ไม่ว่าจะเข้าหน้าแท็บไหนก็เป็นภาษาอังกฤษเราก็สามารถเข้ามาในฟีเจอร์นี้ได้ โดยที่ไม่ต้องแคปหน้าจอและพิมพ์คำศัพท์ไปแปลให้เสียเวลาอีกต่อไป
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำวิธีการใช้แอป U Dictionary ทุกคนสามารถดาวน์โหลดแอป U Dictionary ได้จาก Google Play Store ได้เลยแอปนี้จะไม่มีการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่เมื่อไหร่ที่เราจะฝึกพูดและฝึกอ่านคำศัพท์ เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการฝึกแอปพลิเคชันนี้ เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่สะดวกรวดเร็วในการแปลภาษา กลุ่มของพวกเราเลยเลือกแอปพลิเคชันนี้มาแนะนำเพื่อให้ทุกๆคนที่ต้องการเรียนรู้คำศัพท์ ฝึกแปลฝึกอ่านคำศัพท์ได้ อย่าง รวดเร็ว และสามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้มาเพราะมันสะดวกจริงๆ และรวดเร็วทันใจจริงๆ อีกด้วย
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแอป U Dictionary ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกลุ่มขอน้อมรับไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ